เชอรี่จัง
ครับผม แต่งตัวแต่ตี 5เลยนะครับเชอรี่ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณแม่อิ๋วนะครับแม่ร่มทำบุญตักบาตรนะครับ แม่ลุงแม่ลุง โอ้ยเจ็บสูงสูง นี่เป็นยังไก่ มาลง มาลงก้มลง ก้มลง ก้มลง แต่งตัวแต่ แม่ลงก้มลง ก้มลง ก้มลงก้มลงแม่ โอ้ยสะบัดทำไมแท้เนาะ นี่เออ มาเข้าไป ลงลง เรียบร้อยต่อไป มืดเลย มา ไปลง ก้มลง ก้มก้มลง ก้มลง ก้มลงก้มลงมา แม่ลงมันพอดียังแม่ลง พอดี มืดวะ
อ่า ขาหน้า ขาหน้า ขาหลังนะขาหลัง อย่ายกขาเอาขาลง ขาลงอ่ะขาลง
สุขสันต์วันเกิดคุณแม่อิ๋ว บ้านเชอรี่ขออวยพรนางฟ้าเชอรี่ คุณแม่อิ๋วจงมีแต่ความสุขในทุกๆวันและตลอดไป ขอเทวดาประจำตัวคุณแม่อิ๋วปกปักรักษาคุ้มครอง ให้คุณแม่อิ๋วมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป ขอให้มีทรัพย์สินมหาศาลไปที่ไหนก็ขอให้มีแต่คนรัก เจอคนดีๆ คิดจะทำอะไรขอให้มีดวง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งไหนขอให้สมดังใจปรารถนา ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัยให้คุณแม่อิ๋วมีความสุขในวันเกิดและตลอดไปนะคะ
จ้าเลยสวยเร็ว จ้าเลยสวย จ้าเลยจ้าสวยจ้าเลย สวย ต่อด้วยการเดินเล่นนะครับ <laughs> ต่อด้วยการเดิน แต่เช้าเลยนะครับผม ตื่นตั้งแต่อาบน้ำตั้งแต่ตี 5นะครับ อาบน้ำตั้งแต่ตี 5แต่งตัวสวยเลยนะครับผม ตักบาตรนะครับ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่อิ๋วนะครับผม คุณแม่อิ๋ว สิริพรอุ่นชีวิตนะครับผม และพระแม่นางฟ้าของเชอรี่นะครับผม ที่เมตตา เชอรี่อุปถัมภ์ค้ำจุนเชอรี่มาตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับของคุณแม่อิ๋ว ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขเด้อคุณแม่อิ๋วในวันงานวันคล้ายวันเกิดปีนี้ ขอให้แม่อิ๋วเนี่ย จงพบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ดีๆ ทั้งปีเลยนะครับผมและตลอดไปนะครับคุณแม่อิ๋ว ไปแล้วไปทางไหนวะเนี่ย เดินรอบหมู่ เดินรอบซอยสักนิดนะครับผม ไปอย่างเดียวเลยนะโอ้ สายข้อรัดเท้ามันจะตึงไปแล้วนี่ อ้วนขึ้นหรือยังไงนะ แต่ก่อนเคยใส่ไม่ดึงขนาดนี้นะครับผม วันนี้ทำไมได้ดึงขนาด ดึงสุด จนยืดสุดแล้วนะครับผม ก็ยังจะไม่ได้ โอ้ ไหนๆก็ แต่งสวยแล้วก็เดินโชว์สักรอบเลยนะครับผม โชว์ความสวยไปเลย โชว์ไปเลยสักรอบหนึ่งเลยนะครับแม่ๆ โอ้โห ออกจากบ้านนี่ออกจากเดียวไม่รู้สถานีจอดนะครับไปเรื่อยๆเลย สถานีจอดอยู่ไหนไม่รู้ แต่จะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไหนๆแล้วก็แต่งสวยแล้วก็เดินเลยนะครับผม โชว์ความสวยไปเลย รอบๆไปเลยนะครับ <laughs> ครับไม่มีใครตื่นด้วยครับนะครับผมไม่มีใครเห็นด้วยนะ ตื่นแต่เช้าเลยนะครับผม สวัสดี Good morning แต่เช้าเลยวันนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยรอบสั้นรอบสั้น ไหนๆจัดเต็มแล้วก็จัดไปให้สุดเลยนะครับ เดินโชว์ความสวยซะเลย ตก นู่น ตะวันขึ้นแล้วนะครับด้านหลังนะครับ กลับแล้วกลับแล้ว เข้าบ้านแล้วครับผม เข้าไปทำไมนะ โอเคนะครับแม่ๆนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ